ไม่รู้เรื่องนะ
อีตัวแสบ ไม่รู้เรื่องเหรอ หนูไม่รู้เรื่อง
ลุงไม่เข้าเป็นอะไรลุง
ลืมเยี่ยวแม่มึง
แม่
โดนซะด้วยโอ้โห นี่มึงวางกับดักเหรอ มึงวางกับดักเหรออีนะ มึงคิดว่าจะหนีกูรอดแล้วไอ้หย้อย มึงไม่มีทาง
ทำไมเข้าเดินอย่างนั้นลุงทำไมเขาเดินไปงั้นอ่ะ
มึงไม่มีทาง
อ้อมเยี่ยว
ฉากนี้หาชมที่ไหนได้อย่างไร
มึงไม่ต้อง
เรากำลังเพลิน
กูให้ มึงทำงานมัน กูบอกแล้วใช่ไหม จะไม่มีเพลงกับเพลงควร ไม่มีกอไผ่ขอไข่ เพราะฉะนั้น
เฮ้ย
ให้คนเริ่มต้น
เฮ้ย แกจะตะโกน
ให้คนยุยงส่งเสริมไอ้ด้า
แกไม่ต้องกลัวหรอกแกจะถามใครทุกอย่างต้องมีพยานถามแม่หน้ากูเลยลุงไม่ไหวหัวโจก นั่นน่ะ
กูเป็นพยานได้เลย
นี่นะเป็นพยานใช่ไหม
ใช่
มึงบอกมา
ไอ้หยอยนี่สิคนคิดค้นทั้งหมดเลย
ใช่
กูนั่งของกูอยู่ดีๆมันก็มาหากูบอกให้กูช่วยไปต้นทางให้หน่อย
แน่
ใช่กูไปยืนในปากทางมันบอกว่าเล่นไม่ได้ต้องขึ้นต้นไม้
ถ้ามึงยืนปากทาง
มันบอกไม่ได้
มันให้มึงไปขึ้นบนต้นไม้
ใช่แล้วมึงรู้ไหมมันทำอะไรกู
ทำไมมึงเนี่ย
มันดันตูดกู
ฮะ ถึงขนาดดันตูดกันเลย
ใช่
หมดเลยความจริงด้วย ไอ้หยอย มึงไม่ต้องปฏิเสธเลย มึงที่นั่งอยู่ต้นทาง มึงดันตูดมันขึ้นไป มันต้องแน่ๆกูแล้ว มึงต้องดันตูดอีกนะเพราะมือมึงยังเปียกๆอยู่เลย
เวนดันไม่ใช่หัว จะได้เปียกๆพวกมึงเนาะพวกมึงเนาะ
อีน่า
ใจเย็นนะจำรูน
ใช่ป่ะเนี่ย ดูยังไงจะรู้แต่งตัวไง
ใส่หนวดใส่หนวดไหม
ฮะ
หนวด
เฮ้ย
หนวดเป็นมันและ
สวยไหมล่ะ
เออไอ้ห่าเห็นหนวดมัน มันเหมือนมึงนึก
เรียกอะไร
โอ้โห
นึกไม่ออก
โอ้โห ไอ้หยอยมึงบอกมานะว่าหนวดกูเหมือนอะไร มึงพูดมา
ยังนึกอยู่เนี่ย
มึงไม่ต้องนึกเลยมึงมองอะไร
เรา
มึงมองอะไรนะ
ไม่ได้มองกูคนเรานึกมันก็ต้องก้ม
มึงก็นึกไปมองไปที่อื่นทำไมมึงต้องมองตรงนั้น มึงไม่ต้องเลย น้อยหนวดกูดำเป็นมันเหมือนอะไรไม่รู้ เอ้ยไอ้หยอย ของมึงก็จะดำเป็นมัน